เอ้ย
พี่ตัดยังไงเหรอ
ตัวนี้คือแห่งสั้น
บ่เป็นหยังโลด เป็นหยังดอก
เครื่องที่เขาวาง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่วัดนะครับ เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ เฮ็ดหอระฆังครับวันนี้ งานทำบุญครับ ทำหอระฆังกับทีมงานครับ
หอมแก้มเลย เฮ้ย นะฮะ มีแทงเว้ยนะฮะ
เฮ้ย เส้นนอกเด้อ
วัดบ้านโคกสะอาดครับ อำเภอเต่างอย ดูครับ ช่างเหล็ง ช่างเหล็ง ช่างเหล็งตัดเหล็ก
คือไปแทงจอนนะ แทงจอนลง
ช่างเหล็ง ช่างเปียก เออ
ห้าแล้วบ่ ครบแล้วบ่ ห้า สี่
เอา 10 โตผู้ใด
ข้างละห้าเนาะ
เออ ตัดโลด 10 โต
บ่ สิได้แยกได้ เวลามันจะมันเข้ามุมมุม
นี่
มืดมือก็ได้นะ หำยานี่มันฮะ ผู้เมากระท่อมก็จนลง เอาน้ำอยู่นอกงานมี
งานมีขี้ใบอะ
โอ้ย เลยเดียวมาเช็คแล้ว
ครับ
ไหลก็คือเหยียบเลย คือเหยียบเนาะ คือบู
ทีมงาน ป.รุ่งเรืองเสาปูน
บินเดียว ตั้มบินเดียว พี่รวยบินเดียว
เออ แม่มาลิง พี่รวย พี่รวยสาขาจก
เบิ่งเอา คนอยู่ คนเป็นที่จะใช้แรงงานคนอยู่ดีๆ นี่
เหลือแต่สูแล้ว สองไอ้น้องสูคุยกันเอา
ขึ้นค่าแรงเพิ่มแรง
เออ
ปลาสี่โตเป็นปลาห้าโตหนึ่งเลย
โอ้ อยู่วัดอยู่วาครับวันนี้ วัดหยัง วัดบ้านโคกสะอาดบ่ ชื่อวัด
ค่อยระเบ้องัดขึ้น
ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยครับ สกลนคร
เราเอาหา งัดขึ้นที่แรกเขาก็เคาะละ เราเอางัดขึ้นมันทุบออกถูก
นี่เป็นพระที่มาร่วมหล่อ ประมาณต้นปีที่แล้วครับ เสร็จแล้วเหลือทำหลังคาครับ ตัวนี้ก็ได้ รอโควิดซา เดี๋ยวสิบอกบุญด้วยครับ พี่น้องทุกคน
มึงเอ็ดซื้อแจกมึงเอ็ด
โอ้ย มึงก็ได้
เอ็ดซื้อ
ใจเย็นๆ โทรศัพท์กูยังบ่มีชื่อมาถ่าย กูเอ็ดเชออีเชอ
ทีมงาน
งานลุงตู่
สายเด้า
รวยสาขาจุก
รวยสาขาเซ็น
เอ็ดซื้อแจก
เออ เอ็ดมากูสิเอาอยู่ดอก
ทีมงานตับแข็งบ่
โอ้ ลูกเร็ว รถไปเร็วขนาด โอ้ย ตัดมัน
ถ้าชมเลยชมเลยแตะแล้วไป
ตัดให้มันเสียงดัง
อันบักเยอะนี่ติ๊ก กดเลยถือ
ครบแล้วบ่เนี่ย ครบห้องแล้วเว้ย
ลิงทองเลยอะ
ครบแล้วบ่เลย
ยังสองอัน เอาเข้าผมแน่ดึงทีได้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮ้อนได้เลยฮะ
พอดีเอามาเล็กเนาะ พอดีเลยเนาะ เออ พัก
โอ้ย โอ้ พักตัวนั้นเนาะ พักนี่แหละวะ
ดังเลย เออ
เหล็กเอามาแต่เฮือนกับคุ้มบ่ได้ เอาให้เขาต่อหน้าเฮือนแล้วเขาปะเดียวก็อีกว่าคนมา
บาท
เอา
มาเอาไป
โอ้
เอา
เฮ็ดมาตัดไม้เลย
มึง
ตัดไม้ดีกู
นี่
ว่าเล็งกดแฮงอะ
เล็ง มึงสิดี ดีไข้ดีป่วยแนวนั้น มึงเฮ็ดบุญนี่แหละเบ้อ
เห็นบอกว่าอย่ากดแฮงมันตัดคอดไฟเบอร์กูขาดก็นี่เน่า
เอาตัดเองเลย
ใบมันเจอเอาเหรอเบ้อ
เออ มันกดแฮง
อ๋อ โต
ตัดฮอดไฟเบอร์
มันไหลเนี่ยว่าอยู่ มันไหลไป
มันไหล
มันบ่ได้ไหล
ใบ ใบ
มันสังเกตเบิ่ง มันไหลไปมันเบอร์เลยได้
เออ มันกดแฮงใบมันบิด
โอ้ย เบิ่งเอา เอาออกนะ ได้ออกกับปลายกับตีนนั่นแหละ
เหลือสัง
เจอเกินเลย แท่นไฟเบอร์จนขาด
เออ
ก็มันเป็นป้องเลยไอ้ตัดของซอยอีก
บ่สงสารคนอัน
มันไม่ทันแล้วไอ้เบอร์กู
คนออกเลย
เพราะมันลูกปืน
เออโทษลูกปืนอีก
เออเป็นดี
โอ้มึงโคตรแห้งใบมันโคตรมันก็กินเล็กอะเนาะ เออเขาเป็นอีกมากีตาร์ผู้ใด
โอ้ย
เป็นใบเป็นใบ
เออเป็นใบมัน
มากีตาร์เนาะ
เด้อวิมัน
นอนอย่างเดียวแล้ว แผนกส่งนะเฮา
หมูแล้ว ยำเบอร์แล้วมันมานั่ง
เขา
ผมไม่ทานแต่ยืน โอ้ปาดีวะ
คือบ่ได้กินตากแดดติ
โอ้ยยังท่าอยู่ดิ
ได้แล้วเนาะ
เม่
ต่อเนื่องไง เบิ่งนี้โอ้มากอะผมเป็นเบิ่งเลยทัน
ไป เรียวเรียวเลย ยาวๆเลย 10 นาทีพอแล้ว
ไอ้สดบ่
ใช่ ลงยูทูบ
ช่องยังเนี่ย
ไป
โอ้ย อุ้มอินดี้เด้
โอ้
มันเข้าไปซับเลย
ลุก ซับตะไคร้ เฮ้ย เอาเสียมมาเด้อตอนแลงอะ จะสับตะไคร้ให้อุ้มเลย
อุ้มอินดี้ว่ะ
อุ้มอินดี้
เมื่อเอาแม่ขากล้องเพิ่น เพิ่น กูเห็นย่างคือย่าง
โอ้ ถือเอาก็ได้
เฮ้ย กูก็ส่อง มึงก็เชิม มึงก็เฮ็ด
เอา มึงก็จับเอาก็ได้นี่
โอ้ มันมีขากล้องก็เฮ็ดทันสมัยนะ แล้วก็เธอเป๊ะถ่ายเอากู
เอ้า
ถ่ายเอามึง
กูยูทูบเบอร์ขี้ทกเนาะ มึงก็ได้ เอ๊ะ ได้ซะ
เดี๋ยวไปตัดเอาไม้ ผ้าไม้ไผ่อะไร มันคือไม้ปีงนี่ เก็บเอา
กูยูทูบเบอร์ขี้ทกเนาะ ให้เฮ็ดอะไรเนาะ เอาเลยบ่ ขึ้นเลยบ่ เอาซะ เอาเล้งทำงานมึงนี่
ตากูก็รักแล้วอันนี้เฮ็ดแบบ ตาก็เอา เดี๋ยวกูยืนเปียกไปวนแล้วเนาะ เลาะทั่วกลางบ้านเลย
นี่สปอตไลท์เลยดิ เล้ง นี่สปอตไลท์
ไปเยี่ยวเลยเสื้อลงมา
ฮะ
เห็นแล้วหนังเลยเนี่ย เยี่ยวจะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะดับบ่ ลึกเกิน
นี่แล้ว
เปลี่ยนเหลี่ยมเลยไหม ไม่ได้เหลี่ยมส่องเบิ่งเลย
แบะเข้ากล้องบ่
นี่ครับ มาในตรีม ถ่ายกระเป๋าเข้ากล้องเลย ถ่ายนี่ ถ่ายนี่ ถ่ายกระเป๋าเข้ากล้องแล้ว พี่ ถ่ายกระเป๋าเข้ากล้อง
แล้ว นักเที่ยวเลย
ขายยาทำไม
ถ่ายกระเป๋าผมมาเบิ่งงาน
นักท่องเที่ยวมาจากต่างดาว
นี่ครับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาจากจีนนะครับ
โอ้โห พา
มาแล้วแม่ เล็กขึ้นมาแล้วแม่คนนึง
นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาจากจีนนะครับ
ไฮ
เฮ้ย เล้งเชียงฉี
ฮัลโหล เมียว
คือขนาดนั้นมึงนะ
เบิ่งมันเสื้อแม่ก็ส่งผมไปคนออกมาแต่ขี้โม้เลย โอ้ มาแต่ขี้โม้ เอ้า สาวเล็กมาไว้
มันก็พาดไว้นั่นแหละ
กายมันตัวที่มันตั้งพวกได้นั่งร้านนี่ นี่
เห็นแต่สปอตไลท์
ชายดินลุกล้มบ่ ลุกเลย ชื่ออยู่ เดี๋ยวอามถุงมือ
เอาอะไรถุงมือเหรอ โอ้ย ผมเบะมาเบะมาแล้วก็มา อันนี้ก็เล่าก็สิได้ไปตัดเสียงออกก็พอแห้งแล้วนี่
เอาละครับ
ได้ค่อยว่า
นักท่องเที่ยวกำลังเปลี่ยนชุดนะครับ เห็นงานบุญก็เลยจะช่วยนะครับ มาไกลแล้ว คนนี้มาจากจีนเนี่ย
ไม่ครับ เหมือนจะมีมรสุมมาครับ แต่ละคนก็ทำการแต่งตัวนะครับ
มาจากจีนแล้วเห็นก็ทำงานบุญช่วยบุญในวัด ก็อยากช่วยนะครับ
โอ้ ลงไปทางพุ้น มันไปเพื่อทางพุ้น
เล่นน้ำ
เอามาสอดลงเลย
หนอจนเพ็ญ
แท่งกับปลา ไม่เคยไป เบียร์ไปก็ หลาย โอ้ ชุมผู้หญิงนุ่งผ้าเกงใน เห็นเท่าอีแม่ก็พอแห้งเลยเด้อเฮินนะ ตูมสิ้นมาแต่ห้องน้ำพอ ผู้หญิงก็เบิ่งแต่อีแม่ก็พอแล้ว ผู้หญิงก็มีเยอะเบิ่งเพิ่นแล้ว
ได้มันเหมือนแมปตื่น
เดี๋ยวปีวะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
เอาขึ้นรถมา เจ้าขึ้นจับคอยสิขับรถเด้อ
ได้เร่งเฮ้ยบ่
เดี๋ยวเว้นนะมันมีระดับน้ำได้ของตาอำ
วันนี้นะครับ เรามาช่วยกันทำบุญนะครับ นี่ครับ วัดโคกสะอาดนะครับ เชิญชมนะครับ วัดร่มเย็นนะครับ เราทีมงานช่างอุ้มนะครับ มาช่วยกันทำหอระฆังนะครับ งานบุญเราก็มา ครับ วัดโคกสะอาดนะครับ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนะครับ ครับ เราไปดูหอระฆังกันนะครับ ศาลานะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ ทีมงานช่างอุ้มนะครับ
ผมครับ ผมอ๋อเดี๋ยวแนะนำตัว <laughs> ไปเลย
ไม่ต้องเล่นน้ำของมึง
อะไรคือแนะนำตัวเข้ากล้องมา
นะครับ หอระฆังนะครับ หอระฆัง
รัดงานเรียก
ครับ
ว่ามันจบได้
ทีมงานช่างอุ้ม
ปอลุงเรื่อง
ป.รุ่งเรืองนะครับ สร้างหอระฆังถวาย งานบุญเราก็มา
มันเมาเฮงมา
ร้าน ป.รุ่งเรืองเสาปูนครับ
คอยมีมนต์ได้
สร้างถวายให้วัดโคกสะอาด
เลย คอยมีมนต์อยู่
นะครับ
แล้ว นมเขามีจะเม็ดเลยเนาะ
นี่ครับ ท่านอุปถัมภ์นะครับ ถวายหอระฆัง
แต่งงานเสื้อฟ้านะครับโอ้เสื้อพื้นหนวดเสื้อฟ้าเสื้อน้ำเงินหนูเป๊ะมึง มาจากแคเมรูนนะครับส่งตรง
คนที่ได้บอกให้ฟ้าเลยบอก นะมา ลองเอา ลองก่อน
วันนี้ก็มีสถาปนิกนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งด้วยตัวเองนะครับ สถาปนิกเหลง นี่ครับ มาไกลนะครับ มาจากญี่ปุ่น ให้
ฮัลโหล
ไม่เอา กูไม่เอา
เขาก็ต้องปีนขึ้นไปตั้งเทิงพร้อมเขาถ่ายเพียหมดทูเบอร์
เอาอันนี้ละ
ใช้โดนโดน
เอ้านี่มัน ก็พังแน่ซื้อ มันก็ขี้ทก ทูเบอร์ขี้ทกเลยเนาะ ไม่เซลฟี่
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่จ้า
นี่นะครับ
แรงมาไม่เล็ก
ช่างอุ้มดงยอกับช่างอ่ำคำคานะครับ
063 967
จังอุ้มดงหลวงห้วยหวด
อ้าว
เด้อเลย
รุดแล้ว เอาละ
อีเล็ก จังอุ้มเด้อเลยเนี่ย
ว่าใส่
ป้า
คำนี้ตัดออกแล้วครับคำนี้ไม่เอา <laughs> แคนเซิล
เนี่ยคือจ้าคนอ่านนะฮะ อยากได้อยู่อ่ะ ใช่ไหม
กลางด้วยก่อน
ซื้อก็ได้
นักข่าว
แต่ถ้าเครื่องเอสเป็นนี่หมดเลย แล้วเนาะ
โยมันยังยืนโง่นี่แม่
มึงก็เข้าห้องแน่มึงก็ได้
โปรดิวเซอร์ไอ้นั่นละ
สบายเนาะมึงแทน สบาย
อันนั้นจ้า
มาเล็กมา
เป๊ะ
เดี๋ยว เส้น 7 เส้น 7 เส้น 8
เส้น 8
ประมาณนี้ เอาเจ้าเป็นหลักเลย
ตัดอีบ่ล่ะ
บ่ วัดขีดไว้นะ เรื่องทำนี้พยายาม
โอ้โห 80
เนาะ การที่นกทางใต้
เออ ต้องได้ใส่เนี่ย เอาทางเจ้าเลยนี่
ฮะ
เอาไปทางเจ้าเลยตัวนี้
ทางนี้ก็ได้ เออ เอา เอาเลย
โอ้ ดูเรื่องนี้
เอาแล้วบ่ เออ นี่ละ ไปรับนี่ละ ล็อกเลย สองข้างเลย ล็อกไว้ เอา
ร้อย
ลาย ครับ มีมัด
เอาอยู่เรื่อง
เอาดู เอาดูท่อนนี้เนาะ โอเค โอ้โห เฮ้ย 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 อยู่ในห้องยังอยู่ในเด็ก มันเป็นลม กินยา ผมเป็นไม่เข้าแไม่เข้าร่มเลยผมอะ
โอ้ เข้ามันก็
เปียกมันทนนะ มันเปแล้วมันรวย
พี่ตัวย พี่ต้องเอิ้นพี่รวย
ตัวย
พี่ตัวยเลย
ตัวย ตัวย ตัวยว่ะ ตัวย ตัวย อะไรที่เวลากันแล้วกล้องเปิด
โอ้ย
เอาแกะออกมาหกที แกะ ตัดไว้เลยบ่หา
ฮะ
ตัดเลย
เมตร 4 เมตรเลย
4 เมตร
เอาความดีทีเดียวเลย
โอ้ย เสมอกันตัดเท่าเดียวเลยเหรอ
มาแล้วต้องเจาะ แล้วต้องเสมอ แล้วต้อง
พอ พอแล้ว พอแล้วโทรศัพท์
น้ำกระท่อมบ่
แล้วได้แล้ว บอกกด พอแล้ว มันเบิดแบต
แล้วโทรศัพท์
กดสต็อปเลย
โอ้ย พี่สาวถ่ายอยู่
แล้วจะถ่ายอีก แล้วถ่ายอีก กดสต็อปแล้วกดล็อกแล้วครับ